มาถึงช่วงที่สองของพี่รับขับข้าวชนียางที่บอนะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดผู้ชมที่กำลังอยู่ทางบ้านเนี่ยเราอยากจะให้ได้กลิ่นหมากเพราะว่า
อืม ค่ะ
รันจวนห้อมหัวน้องฝุ่งจริงๆได้กลิ่น
จริงสดชื่นมากเข้ามาเวียนหัวนี่คือสบายหัวสบายใจมาก
เป็นแรงนะ
เป็นแรง
ใช่ค่ะ กับเมรีรันจวนลาวแบบเศร้าตายนะคะรายละเอียดสู้ทีมาในวันนี้จะเป็นแม่ปือจะได้พูดคุยกับคุณวัชรีสร้างช่วยค่ะ เจ้าของแบรนด์เมรีรันจวนค่ะหรือว่าพี่สาวนั่นเองนะคะ ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วด้วยตอนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ สวัสดีค่ะ
นี่ น่ารักมากเลยนะคะ
อื
วันนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะพาผลิตภัณฑ์ที่เป็นฉบับเศร้าตายที่จะมาเล่าให้
ม ค่ะ
ค่ะ
ฟังแล้วเนี่ยจะได้มาเห็นถึงภูมิปัญญาของการถ่ายทอดแล้วก็ชูเอาศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นมาทำให้กับคนโดยทั่วไปได้รู้จักกันด้วย
อืม ค่ะ
ถามพี่สาวก่อนเลย จุดเริ่มต้นของการที่จะมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยเรามีที่มาที่ไปเป็นคือคะ
จริงๆแล้วแหละไล่ปีก่อนนะคะพี่เจ้าก็ทำงานชุมชนนะคะเราทำลาดชุมชนไล่ถีเหมือนกันของจังหวัดพัทลุงนะคะเราก็เลย
อืม ค่ะ
รู้สึกคุ้นเคยกับวัตถุดิบพื้นถิ่นแล้วก็เชื่อมโยงกับชาวบ้านนะคะพอหลังจากเราเลิกทำตลาดแล้วเราก็ยังมีความสัมพันธ์กับ
อืม
เรื่องชาวบ้านเรื่องวัตถุดิบพื้นถิ่นซึ่งก็เลยเราก็รู้สึกว่าเราอยากต่อยอดตรงนี้คือคือคนทำเขาไม่ไม่ได้เอาของมาขายเนาะซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้ทำเราก็น่าจะเป็นอาสาแต่ว่าเชื่อมโยง
อืม
จากผู้ผลิตไปสู่ไปไปถึงผู้บริโภคค่ะ
ค่ะ
อืมมันเป็นตัวกลางเชื่อมโยงใให้
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยก็เลยเกิดผลิตภัณฑ์หลายๆตัว
อืม อืม
ของส่วนมากจะเป็นของชุมชนแล้วก็ของชาวบ้านค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วไปเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนว่าต้องทำธุรกิจเป็นของตัวเองซึ่งก็จะเป็นยาดมเทมีหน้าตาสีสดใสแบบนี้
ใช่
จริงจริงๆแล้วก็คือเอ่อใน ทำเพื่อคนอื่นกันนะไม่ใช่ของตัวเองอะค่ะคิดแทนคนอื่นว่าปัจจุบันนี้เรามันก็เลยแบบว่าเราใช้ชีวิตโดยที่ว่าไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของตัวเองเท่าไหร่คิดถึงในเรื่องเพื่อนเรื่องไก่ตัวเรื่องพ่อเรื่องแม่ได้ไหมนะคะ
อืม อืม ค่ะ
หลายๆคนไม่ค่อยแลถึงลมหายใจของตัวเอง
ว้าว
ใช่ซึ่งกระยาดมนี่ก็เลยจุดประกายว่าอยากให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างหรือว่าเพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จักนะคะได้ได้ช่วยแล้วว่าเขาเรียกว่ากลับมาเล่ลมหายใจตัวเองเลยโดยการเป็น
อืม
สรุป คิดว่ากุศโลบายโดยการดมยาพอเราได้ดมยาเราจะรู้สึกว่ากลับมาอยู่กับลมหายใจเออตอนนี้เราทำอะไรอยู่อะไร
อืม
อื
แบบนั้นเนี่ยค่ะใช่
มได้มีเวลาทบทวนตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจได้เลยสิ่งที่พี่สาวกำลังจะหมายถึงคือคนเราอยู่ได้โดยลมหายใจ
ถูกต้องค่ะ
อืม
เห็นไหมถ้าไม่มีลมหายใจแน่นอนตุย
ถูกต้องใช่ใช่
นั่นค่ะ
สิ่งเดียงเจ๋งถึง
ถ้าแต่เวียนหัวอยู่นี่ไม่มีอันนี้นี่
<laughs> ใช่ใช่ ใช
เป็นลมได้
่ ใช
ใช่ทีนี้ก็มันก็ไปในช่วยต่อลมหายใจแ
่ ถูก
ค่ะ
ล้วก็ทำให้เราก็ยังคงมีลมหายใจ
ต้องค่ะ
อื
อยู่ต่อไป
ถูกต้อง
ม
โอ้ชอบมากเลยอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่านั่นแหละน้องด้าหลายคนคงสงสัยว่ายาดมตอนนี้มันก็มีหลายแบบหลายอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อย่างสูตรของเมรี่เนี่ยเอามาแต่ไหนคะ
อืม
อ๋อจริงๆก็คิดเองแล้วก็ปรึกษาหมอจีนที่ที่เขาขายยาสมุนไพรนะคะเราก็เลย
อืม
อืม
อยากคิดสูตรแต่ว่า เขาเรียกว่ากลับมาติดลมหายใจซะแล้วนะลดความกังวลกระวายใจ
อ๋
อืม
ใช่ค่ะพอดมปุ๊บภายใน
อ
หนึ่งสองวินาทีนี้ก็คือทำให้รู้สึกว่า ชุ่มชื้นหัวใจแล้วก็ลดความกังวลใจ
อืม
ทำให้ เขาเรียกว่าบำรุงหัวใจอะค่ะ
ค่ะ
ข้าวลึกซึ้งไปภายในอะค่ะที่จริงมันมีฤทธิ์ร้อนกับฤทธิ์เย็นด้วยใช่
อืม
อืม
ค่ะค่ะส่วนผสมมันมีอะไรบ้างถ้าเราบอกได้ไหมว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีสรรพคุณช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ ได้ค่ะก็จะมีเป็นกระบูนพิมเส้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วก็น้ำมันยูคานะคะตัวที่เป็นสมุนไพรก็จะมีพวกกระว่านพริกไทยแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าตัวการพลูค่ะ
อ
อืม
หลักๆแล้วก็คือ
ื ม
จริงๆอ่ะ ตัวหลักๆของสมุนไพรอ่ะก็คือมันช่วยในเรื่องบำรุงจิตเนาะค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีฤทธิ์เย็นแล้วก็ทำให้เราสดชื่น
อืม
ช่วยผ่อนคลายด้วยค่ะ
อืมพืชแล้วก็คือรู้สึกหายโคลง
ทันทีเลยค่ะ <laughs> ใช่ใช่
สบายตัวไม่อย่างที่พี่ทราบ
<laughs>
ทันทีสบายตัว
บอกคือ ให้ได้สักวีนึงก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคได้เป็นแรงได้แบบโอเคว้างไปแล้วได้ดม
อืม ใช่
ใช่
แล้วมัน
แบบเอาเริ่มไม่ลาปะเนี่ยว่าผัก
บ้านเรา
มันเป็นความรู้สึก
ยาดมตั้งอิดก่อนเออ
วันนี้ไม่ได้ดมที่โอเคดมสักอืดหนึ่ง
อื
ใช่จริงๆคนคิดว่ายาดมนี่เป็นของคนแก่นะจริงๆ
ม <laughs> ค่ะ
อืม
ไม่ค่ะเด็กสมัยนี้ก็จะดมยาดมพกยาดมซึ่งคนเดียวมียาดมไล่อันนะ
มัน ใช่ ใช่ค่ะ
ฉันนี่ลมไปต่างไหนก็เห็นแต่ยาดมจ้ะห้องนงห้องน้ำห้องนอนห้องครัว
จริง
ใช่ บนหัวเตียงต้องมีเตโต๊ะทำงานต้องมีในรถต้องมี
ต้องมีลมไปตรงไหนต้องมีค่ะยาดมในเปล่าต้องมีควักได้ไหม
มีทุกจุด
<laughs> เออ
บางทีมีไว้ก่อนดมไม่ดมฉันต้องมีไว้ก่อนประมาณนั้น
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
มันเป็นน้ำหอมแม่เดินผ่านที่นึงไม่ใช่ว่าได้กินน้ำหอมแบรนด์นะ
ได้กิน
มัน
ได้กินยาดม
ยาดม
<laughs> ยาดมค่ะ
นอกเหนือจากทางมัดทางเพลเดียวการาบูและก็ทางไล่แลที่พี่สาวบอกไปแล้วเห็นข้างๆตู้ข้างพี่สาวตัวนั้นเป็นอะไรคะ
ค่ะ
ที่เป็นสมุนไพรทานา
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรด้วยนะคะก็คือ
ค่ะ
อืม
มีฤทธิ์เย็นเขาเรียกว่า หัวต่อย้อยปีศาจแรงภาษาทิ้นก่อนนะคะอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
เป็นพืชพื้นถิ่นของคนกอลีบงจังหวัดตรังโดยความปีศาจเชื่อมโยงกับผู้ผลิต
อ๋อ ค่ะ
ของของเป็นภูมิปัญญานะคะก็คือถ้าเป็นภาษาทางการก็คือ
อืม
หัวเท้าใหญ่มอม
ว่า
นะคะ
หัวเท้าใหญ่มอม
เท้าใหญ่มอม
ใช่เท้าใหญ่มอมจริงๆใน
หัวเท้าใหญ่มอม
อืม
ประเทศไทยมีไม่กี่ที่นะคะมีแถวชลบุรีและก่อนเดี๋ยวเราเห็นแถวโซนชลบุรีเดี๋ยวเขาทำนมอะค่ะเขา
ค่ะ
อืม
ทำนมแถวริมน้นนะคะก็จะมีหมากตอนนี้มีน้อยแต่ว่าปัจจุบันนี้เดนมาร์กที่สุดก็คืออยู่ในเกาะลีบงค่ะก็คือเป็นชาว
อ
อืม
บ้านที่เขาทำกินทำชายมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะใน
ืม ค่ะ
อ๋อ
ในที่ เขา ใช้แป้งนี่เป็นแป้งหลักในการทำขนมทำอาหารค่ะใช่ค่ะ
หัวต่อย้อย
อ๋อ อันนี้คือหมายถึงว่าเอาไปทำให้มันเป็นแป้งเอาไป
ใช่ ค่ะมันโดยการแปรรูปแต่ว่าเราขาวๆสักนิดนึงนะคะเราก็ไปคูดหัวแต่ริมทะเลมาปอกเปลือกแล้วก็คูดซึ่งก็
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ปั้นเอาน้ำถุ่มซึ่งก็รินน้ำแต่ว่ามันมันเป็นยางข้างบนเททิ้งเททิ้งจนว่ามันสุกมันไซอะค่ะ
อืมอืม อืม
อืม
เสร็จเราไปตากแดด
ค่ะ
ซึ่งก็ให้มันแห้งซึ่งก็เป็นเป็นแป้งบดให้พงๆใช่เก็บได้นานสอง
มันก็จะมาเป็นแป้ง
อืม
ปีค่ะแป้งนี้
ค่ะ
ค่ะ
คุณสมบัติก็คือมีมันเป็นเป็นแป้งที่ดีต่อลำไส้มันเป็นแป้งที่ฤทธิ์เย็นช่วยเพิ่มกำลังนะคะถ้าว่าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไป
อื ม
search หาเนี่ยสรรพคุณของแป้งเท้าเยมอมค่ะใช่
อืมอืมอืมเราเขาเอาไปทำอะไรได้บ้างอะคะ
อืม
อย่างเช่นทำราดหน้าค่ะราดหน้าถ้าเราเห็นนั่นนะเราซื้อราดเราไปซื้อราดหน้ามาจากปากซอยถึงบ้านราดหน้าเราเย็นแล้วเลี้ยวเราไม่เห็นเราว่ายืดยืดจากในร้านมันปลือเพราะว่าเขาใส่
อ๋อ อืมอืมอืม
ใส่แป้งที่เป็น
แป้งมัน
อ่าแป้งเสริมค่ะใช่
เป็น อ่าเป็น
อืม
อันนี้แต่ว่าเป็นคุณสมบัติของแป้งเท้ายายหม่อมก็คือเย็นแล้วก็ยังเหนียวนุ่มแล้วก็ใสแล้วก็กินดีค่ะมันก็
อืม อืม
อืม
ช่วยในเรื่องขับถ่ายด้วยค่ะ
อ
ค่ะ
ท้ายครอืงคนในว่าผู้สูงอายุหรือว่าเพิ่งฝืนค่ายกินแป้งนี้ไปจะช่วยชูกำลังค่ะ
ม อืมนี่เห็น
อืมไม่
ใช่
ไหมมี
ธรรมดา
ตอนมันจะเคี้ยว
สรรพคุณ
เออเราไม่ใช่รู้จักเนี่ยเพิ่งมารู้จักเนี่ย
เป็น ใช่นี่พี่ก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันเนี่ยว่าต่อย้อยหรือว่าถามยายม้อม
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะใช
เนี่ย
อืม
ก็เพิ่งมาได้ยินเหมือนกันก็ถือว่าเป็นพืช
่
อืม
สมุนไพรที่แทบจะหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ใช่
อืม
แต่
ค่ะห้า
ต้น
ที่
อย่าง
มันอยู่เป็นเปลือกค่ะอยากรู้
ดีบงยังมีอยู่
ตอนมันก็เป็นคล้ายๆตอนบุกอะค่ะใบมันใบหลอกกอมันจะเป็นเป็น
อืม
อ๋อ
ลูกมันมันจะมีมีเป็นดอกเป็นก็เป็นเป็นลูกขยายพันธุ์โดยโซนหัวค่ะใช่ค่ะใช่
อืม อืมอ๋อนี่ใช่ไหมคะ อืมอืม
อืมมีลักษณะตอนมันทั้งหัวมันอยู่ในดินนั่นแหละนะ
แต่ว่ามันอยู่
ใช่ค่ะ
ถึงก็ต้องขุดขึ้นมาโอ้นะ
ในดินเอออืม
ที่นี่ถ้าเกิดมาแล้งถึงยามองถ้า
ยาดม
เอ่อยา
อย่า
ดม
ดม
อย่าดมอย่าดม
ค่ะ
ยาดมยาดมของเมรีรันจวนเนี่ยมันแตกต่างจากยาดมทั่วทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยเป็นผือบางคะ
อ๋อถ้าว่าถ้าว่าแตกต่างเลยนะคะก็คือ สีพอเห็นปุ๊บนะคะยังไม่ทันดมนะพอเห็นสีเลยเออไอะไรนะอะไรเป็นหน้าตาสวยๆจังแซบตามาแต่ไกล
เออ อืม แซบตามาแต่ไกลนะ
อันดับแรกคือปองสีแดงมาก่อน
เนี่ยค่ะ ปองสีแดงโลโก้นี่นะคะหลายๆหลายๆคนจะคุ้นชินกับโลมนังตะลุงนะคะแต่เนี้ยเป็นการ
อืม
inspire มาจากนางเอกหนังตะลุงชื่อ
โซรายา
นางโซลายาไอ้นี่คือนางเมรี่นะคะเมรี่หลันจวนความอรอของเศร้าตายสนุกสนานนะคะเช่นกันนะคะก็คือยาดมนี่ก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเห็นแล้วมันแบบว่า
เออ เออ
welcome มันเปิดแบบว่าอะไรวะ
อ๋
อืม
อะไรแบบนั้นเลยค่ะมันก็คือเห็นแล้วกับเห็นแล้วแล้วก็ชื่นใจพอเปิดดุม
อ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ชื่น
ทำซิแบบนี้ก็ดีนะเวลามันหายอ้าวอ้าวพบไง
ชื่นออกไปเลยค่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> เห็นแดงแดงมาแต่ไกลนี่เบอร์ไม่ใช่ธรรมดานะคะพี่เมรี่เขาใส่แหวนกันนี่เบอร์ซ่าหวาน
ใช่
เป็นเมรีสมัยไหม
เป็นสาวใต้อ้อรอแบบว่าชิคๆนะคะทัน
เออ อื
อ่า
สมัยใส่แหวนให้แลทันสมัยคือคือเด็กปอเด็กแล้วเด็กถือวัยรุ่นเทือนเขาไม่บัสซี่คนเนื้อไม่
ม มันเก๋ๆอ่ะมัน
อืม
ใจว่ายาดมคนแก่พกที่ได้นี่ก็คือทุกใจวัยรุ่นนะคะ
เก๋ๆ เออ ค่ะ
แล้วที่ค่ายดีก็คือแบบ อันนี้จะนิยมมากในงานแต่งงานบวชงานเลี้ยง
อืม
เป็นของชำรวยและเป็นเหนียว
ดุลของทีละลูกทีละลึกชายค่ะ
โอ้โอ้โอ้
โอ
ชายเป็นของชำรวย
ดีนะคะ
้
ดีนะเพราะว่า
ใช่
มันไม่ใช่แก่คนแก่อย่างเทพีสาวบอกวางเนียน่วัยรุ่นกระพอกค่ะ
ใช
ใช
พอค่ะ
ได้อันนี้เป็นของชำรวยนี่ทุกใจนะบอกก่อน
่ ได้เราเราว้างนะ
ถึงทำไมจะมีซ้ายใช่ไหมคะอ่าบอกว่ามัน
อ่า
เออ
อันนี้ไรลาวนี่นี่
ซูน มันซูนห้าอยากใช่ไหมพกไว้
เอาไว้ห้อยคอ
สายสะดวกมากเลยแบบเราเดินไปลาดเดินป่าหรือว่าเราไปทำงานไปว่างอีกพก
อืม
เอายาดมมาจากในเปล่าแล้วห้อยคอค่ะเบาสบายเปิดดม
ค่ะ
พอรู้สึกวิงเวียนก็
ได้เลย
อืม
ถอกออกมาตั้งก็ฮืดก็ไปช่องที่โอเคได้เดินต่อแล้ว
ใช่ลองได้ลองเออ ค่ะ
ไม่ซูนไม่ซูน
เออนะจุดเด่นอันดับหนึ่งคือสีอันดับสองคือโลโก้อันดับ
เงามิซูน
อืม
ต่อมาคือกลิ่น
กลิ่น
พันปลือคะ
อืม
กลิ่นพอเปิดถึงดมปั๊บนี่ก็คือแบบว่าชื่นใจ
อืม
อย่างแรกเลยเรารู้สึกว่า เราใจเบาแล้วก็ลดความกังวลลดความกังวลกระวายใจ ทันทีเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันเย็นขึ้นไปเลยพอเย็นจากมูกปากแล้วก็ลงพุ่งไปเลย
นี่
อืม
อ่านี่โชว์ให้แน่เลยนี่
เพราะว่า
อ่ะน้องด้าดมโชว์เร็ว
<laughs> นี่นะคะก็คือห้อยแบบแบบนี้นะถ้ากลัวซูนนะคะอืมแล้วก็พออยู่ในคอเสร็จแล้วก็หยิบขึ้นมาดมเลยค่ะ
อ่า รู้สึกตอนไหนก็ ดมตอนนั้น
สดชื่น
ใช่
ไม่ธรรมดา
ผ่อนคลายสบายใจ
ค่ะ ใช่ ให้เรากลับมาอยู่กับลมหายใจ
ใช่นั่นแหละทุกอย่างที่พี่ซ่าบอกเลยเดียวนี่คือถ้าเกิดว่าใครที่ไปออกแรงไปออกกำลังกายไปเดินป่าไปเที่ยวที่ว่าต้องใช้แรง
เอาห้อยคอตีเรา
ใช
มากๆหรือว่าต้องเดินลุ่ยๆไล่โลนนะ
ใช่
นี่นี่ต้องห้อยแบบนี้
ห้อยคอไปเลยนะ ใช่
ไม่บางทีครับขับรถเราไม่ได้มีเวลาไปลวงในเปล่าเลยนะอยู่ในข้อต้องก็เปิดดมเลยค่ะ
<laughs> เออเก๋ๆอืม
ห้าง่ายคือบางที่บาง
ห้างาย
จ้า
คนเนี่ยเก็บไว้ในเปา
ใช่
รั่วไป
บางที่อียิปต์ชายเนี่ยคุยเปา
ค่ะ
เอาใช่ห้าไว้พอเป็นลม
ห้าไว้ห้าพบ ก็ห้อยคอไปเลยจะได้ห้าง่ายๆมากขึ้นเออ
ค่ะ อืมเหมือนเวลาไปเที่ยวไปได้ปะเนี่ยแคว้นโคไปเลยเดินเดินร้อนๆนะคะได้
มันค่ะ
จะ
เอามาดมได้เลยทันที
มัน
พี่สาวค่ะที่ผ่านมาเป็นบันผือบางหลังจากที่เราแบบเอ่อลงตลาดแล้วผลตอบรับเป็นบันผือบางคะ
ดีมากเลยค่ะใช่สังเกตเราพี่เจ้าใจแพ้งอันนี้ด้วยก็คือค่ายเดินค่ายคูไปเลยตามงงตามงานสะดวกค่ะก็คือ
อ๋อ อืมอืมอืม
เขาก็เหมือนที่พี่เจ้าบอกว่าหลายๆคนก็คือเขาคิดไอเดียว่าจากที่เอาของที่ระลึกอย่างเช่นว่าอย่างอื่นที่
อืม
ที่รู้สึกว่ามันใช้ลำบากแก้ว
อืม
เอออ่าใช่
แก้วน้ำบางคนไม่ค่อยได้ใช้โซว่าไปงานต่างๆใช่ไหมเอาแจกแก้วอะไรแบบนี้แต่พอแจกยาดมเนี่ยนะคะเจ้าภาพยิ้มเลย
มัน ค่ะ อืม อืม
หยิบชายกันทุกคน
ได้ชายแน่
ซื้อกันทุกคนค่ะพอสีแดงนี่ก็คือไปตอบโจทย์งานแต่งก็ได
อืม อื้
ค่ะงานเลี้ยงสีดำมีสีดำด้วยนะคะ
มน่ารัก มีสีดำด้วยอ่า
สีดำก็คืออันนี้งานขาวด
อ่
อ
ำใช่งา
ืม
า
นศพงานขาวดำซื้อแจกได้เลยค่ะ
อืม ค่ะมีสีเอ็นสังเกตมีสีน้ำเงินกันมีสีดำกัน
ใช่สีน้ำเงินก็คือสมัครจะเป็นทีมเลี้ยงรุน
อืม
อ
คนืใช้ชายก็จะชอบซื้อไปแจกใน
ม
ค่ะ
สำนักงานค่ะรับกันทุกคน
ไอ้ยะ นี่บอกแนวทางแล้วนะ
ใช่แอบเห็นแอบเห็นแคปชั่นโดมที่ว่าเลยนะเว่ลาเธอสูดดมจะได้ชื่นใจช่างว่า
ใช่ ใช ใช
มัน
เอ่อ
ค่ะ
อืม
น่ารักมากแล้วก็ลักษณะของการที่บอก ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาไม่ได้เรียกเป็นปุ๊กนะก็ปีซ่าปีซ่าเรียกเป็น
ค่ะ
กรุ๊ป
กรุ๊ป
เออมันเราเล่นกรุ๊ปน่ารัก
บ้านเราเล่นกรุ๊ปเบอร์
คนใต้ที่แท้ทรู
นะ นึ่งกรุ๊ปนึ่งกรุ๊ป
เออ
กุ๊บละกี่บาทคะ
กรุ๊ปปกติกรุ๊ป อ่าค่ายปลีกอยู่กลุ่มสามสิบบาทค่ะใช่
อืมไม่แพงนะไม่แพง
ไม่
จริง
ไม่แพง
แพงค่ะ
ราคาจับต้องได้
ใช่
อืม
ซึ่งฐาในแรกคนอยากเห็นในคอมเมนต์บอกว่าฐาในยังไงไรมังในหนึ่งกลุ่ม
อืม อืมตกเตมาแล้วละมาเนี่ย
ก็จะเป็นแบบ
เฮ้
สมุนไพรต่างๆอยู่
ตรงนั้นแหละ
<laughs> สมุนไพรนะคะสมุนไพร
ฐาหน้านั้นแต่ว่าเขาแค่เอามาใช้ในปุ๊ก
มัน
ในกลุ่มนี้ได้
ค่ะเป็นเป็นสมุนไพรจีนค่ะใช่ค่ะก็คือจัดยาโดยว่าหม้อหม้อจีนแต่พี่สาวจะเลือกแบบเป็นฤทธิ์แบบไหนฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นหรืออยากชูรสแบบไหนอะค่ะเป็นเม
อืม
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 เมนทอนกระบูนพิมเสนการพลูกระวานพริกไทย
ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะ
อืมนี่ไม่ธรรมดา
อืม
แล้วก็
เริ่มต้นที่กลุ่มละสามสิบ่
ใช แล้วก็มีเวิร์กช็อปสอนด้วยอะค่ะ
อื
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็จะมีเวิร์กช็อปสอนให้
ม นี่
สร้างอาชีพแล้วก็ทำทำยาดมเป็นอย่างน้อยๆยาดมปลุกแรกของฉันค่ะ
อุ้ย อ่าดีจังเลย
ฉันมียาดมด้วยการที่ฉันเป็นคนทำเอง
ทำ
ค่ะ
โอ
เองฉันอยาก้สดชื่นแบบนั้นฉันใส่หมากๆไปเลยก็ได้สว่าอยากอยากใส่พวกเอ่อก็เรียกว่าการพลูทำให้
อ๋อ อืม
อืม
สดชื่นมากๆแล้วก็ใส่ไปได้เลยค่ะ
หอมปรุงเอง
ห้อมปรุงเองประมาณนั้น
แต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่าดัดดวงการดมไม่เหมือนกัน
มันมัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
บางคนอยากได้กลิ่นนี้มากินนู่นมาก็ไปไปเวิร์ก
เออใช่
ใช่ไปเวิร์กช็อป
ช็อปตั้งก็ไปใช้กลิ่นนั้นให้มาถ้าคนอยากจะไปขอความรู้หรือว่าจะไปร่วมเวิร์กช็อปต้องทำ
ค่ะ
อืม
เป็นเปลือคะ
การ จองมาทางเพจค่ะเพราะว่าจะทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่ส่วนบานปันดินนะคะ
อืม อ๋อ
อ
อ่า
ก็คือเวิร์กืช็อปหัวละหกสิบเก้าบาทเอง
ม
โอ้
ชี้แนวทางเลยได้อาชีพได้เลยค่ะไม่ได้ว่าเราอยากไปต่อ่ยอดทำอาชีพหรือว่าเราเลือกทำยาดมของตัวเองในอนาคตก็ได้ค่ะ
อยากไป ใช ค่ะ
ต้องเอาไว้ได้ไปมังคะ
ไม่ค่ะเอาแต่ว่าใจมาก็พอ
ไอ้
เอาแต่ตัวกับหัวใจไปค่ะ
แล้วก็ลมหายใจด้วยใช่ค่ะ
เอาแต่ตัวและหัวใจที่พร้อมที่จะเปิด
อืม เอาลมหายใจไปกันนะ
เราไม่ใช่
รับความ
เราไม่เอาลมหายใจไป
ไปกัน
เลนนะ เลนก่อนนะถ้าไม่เอาลมหายใจไป
ใช่นะคะก็
เออ
ถ้าเกิดใครลมหายใจรวยริน
คือนั่น รวยรินค่ะ
ไปเติมลมหายใจให้สดชื่นเออกับเมรีรันจว่นก็ได้
ใช
ค่ะ
นี่
พี่สาวค่ะนอกจากนี้เรายังยังมีอะไรเลยมั้งผลิตภัณฑ์อย่างอื่นเลยไหมที่เป็นการต่อยอดด้านอาชีพ
อาชีพก็มีอ่ามีน้ำตาลโตนดแปรรูปค่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นมันผือบางคะ
ก็เป็นน้ำตาลกลั่นน้ำตาลโตนดกลั่นค่ะ
อื
นี่อยู่
ก็ดีค่ะ
ม
ข้าง
ดีอยู่ข้างๆแล้วก็มีถุงกระจูดแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าต่อยอดโดยให้ชาวบ้านทักถุงกระจูดแทนเดี๋ยวว่าไส้กรองที่เป็นขวดค่ะใช
อืม ค่ะ
ๆ
่ค่ะ
อ่า
น้ำตาลตะโนดนี่เราเอามาแต่ไหนอะคะ
กง songkhla ค่ะ
อื
ใช่โรงผลิตก็จะอยู่แถวแถวตะเคียค่ะแถวตะเคียข้างโรงข้างโรงเรียนตะเคียค่ะใช่
ม ตะเคีย
อันนี้ก็จะเป็นอีกต่อยอดอันนึงเพราะว่า
ค่ะ
songkhla นี่ก็คือน้ำตาลหมากใช่ไหมเราเลือกกินเลือก่ชายลำรวยต้องนำทำน้ำส้มน้ำตาลแว่นน้ำตาล
ใช
อืม
พงน้ำตาลปึกใช่ค่ะเรามา
ใช่
ค่ะ
กลั่นด้วยค่ะ
นี่ได้ละลาคอมเมนต์บอกว่าอยากเป็นยาดมให้เธอสูดดมมั่ง
มา ค่ะ
ไอ้ยะ
<laughs> เสี่ยงว่าแต่ละคนนะ
แต่ละแต่ละคำคมนะ
นั่นแหละอีกคนหนึ่งบอกว่าขายที่ไหนมังคะถ้าไปซื้อเนี่ยต้องไปติดต่อที่ไหน
อืม นะเสือแต่ไหนบ้างคะพี่สาว
ส่งออนไลน์ได้เลยค่ะอาจจะทักมาทางเพจค่ะจริงๆแล้วก็คือเราไม่ได้วางขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป
อ่า อืม อืมอืมอืม
เท่าไหร่อะค่ะ
อื
หรือว่าถ้าเห็นแบบว่าพี่สาวเดินถือแบบนี้ก็ซื้อได้
ม
อ่า
เลยใช่ค่ะ
เริ่มทำเหมือนว่าอย่างที่พี่ทราบว่าเดี๋ยวบางคนเนี่ยเขาอาจจะสนใจเอาไปเป็นของที่ระลึกหรือ
อืม
ค่ะ
ว่าของชำรวยถ้าเป็นกรณีพันนี้เนี่ยต้องสั่งล่วงหน้าอย่างหน่อยสักกี่วันนะคะ
ค่ะ ส่งสั่งล่วงหน้าสักประมาณสักสองอาทิตย์ค่ะเพื่อที่จะมักยาดมยาดม
อืม
อืม
นี่เราไม่ได้มักไว้นานๆค่ะก็คือเรามักซดแล้วก็
อืม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะหอมกำลังดีซดไหมค่ะ
อืม อืมคือไม่ได้มักตั้งไว้ทิ้งไว้เยอะๆนะคะ
ใช่ทำสดๆไม่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำ
ใช่
นี่แหละ
ตามออเดอร์อืม
ค่ะ ทำตามออเดอร์ค่ะ
ที่ผ่านมาเป็นแม่ผือบางค่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้ากลุ่มไหนคะเท่าที่เราสังเกต
ค่ะ
อืมเป็นลูกค้าทุกกลุ่มเลยค่ะถ้าเป็นเด็กนักศึกษานะคะระดับมหาวิทยาลัยอะค่ะเขาก็เอาไปทำกิจกรรมไม่ได้ว่าเอา
อืม
อืม
บางบางคนเอาไปแจกวันเกิด
อืมอืม
อืม
บางคนก็คือเอาไป
อืม
งานรับน้องค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ มาสำคัญนะ <laughs> โดยเฉพาะตอนที่เราเรียนเนี่ยเราใช้ยาดมนะ
ใช่
พอไม่กันง่วง <laughs> โอ้นอน
ง่วงค่ะ
มันช่วยเติม
เรียนหรือไม่รู้เรื่องนะคะ อนาคตพี่สาวคิดว่าจะมีการต่อยอดไปเป็นผือบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของด้านการตลาด
การตลาด
คิดว่าคิดไว้มากไหม
จริงจริงๆแล้วปีสาวก็อยากอ่าเหมือนกับเริ่มทำเวิร์กช็อปแล้วก็เปิดสอนก็คือให้ทุกคนนั้น อ่าสามารถแบบผลิตยาดมได้ด้วยอะค่ะสำหรับปีสาวนะก็คืออยากให้กระจายให้ทุกคนมีรายได้มากกว่าแบบนั้นนะคะตัวเองก็คือเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ให้ความรู้กับพ่อค่ะ
อืม อืมอืม ค่ะค่ะค่ะ อืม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 
ใช่
มีแบบที่ว่าติดต่อมาแบบอยากได้อ่าเป็นตัวแทนเอาไปตั้งค่ายหน้าร้านหรือเอาไปขายเองอะไรแบบนี้ไหม
รับไหมคะ
มีบ้างไหม
รับค่ะแต่ใช่ใช่แต่ว่าก็คือรับด้วยแต่ว่าโดยกำลังแต่ว่าการผลิตนั้นเราก็อยากแบบว่าส่งเสริมเอาไปเต้าไปทำต่อเลยอะไรแบบนั้นนะคะ
รับใช่ไหม อืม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 ไปทำ
อื
ใช่
ขายเอาเอง
ม
ใช่ขายเอาเองเพื่อมันจะได้แตกยอดแทนที่มันจะเป็นเมลี่มันอาจจะเป็นน้องเมลี่นางเมลี่อะไรอย่างเงี้ยหลากหลายเผื่อเกิดความหลากหลายของความความเป็นยาดมค่ะ
อืม อ่าค่ะ อืมอืม
ใช่นั่นแหละก็คือมันกลับไปช่วยส่งเสริมการต่อยอดอาชีพให้กับหลายคนบางคนอาจจะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไม่มีแรงบันดาลใจหรือว่าไปล่องแบบยังไม่รู้ว่าอีทำอะไรก็ลอง
ใช
อืม
อ่า
มาทดลองเวิร์กช็อปก่อนก็ได้เพื่อได้
อ่าค่ะหรือว่า
ค่ะ
เจอแนวทางเป็นของตัวเอง
ใช่ ถ้าขี้คร้านทำเก่ารับไปค่ายได้ฉันก็ยินดีแต่ถ้าทำเองฉันก็ยินดีค่ะเดี๋ยวจะ
อ่านั่นแหละ อืม
ให้ความรู้ไปได้ค่ะ
เออสดไหม
เรานี่แหละกี่การต้อง
สดไหมถูกออเดอร์นี่หลายคนบอกว่า
เออ
ค่ะ
ดมแล้วจะสวยเหมือนพี่สาวไหมคะ
เนี่ย
ช่วยว่าเลยค่ะ
เอ
เนี่ย
<laughs> พี่สาวบอกช่วยว่านะ
อ สวยว่าแน่นอนเนี่ย
แล้วเจ้าของแบรนด์ซะก่อนนะ
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์จุกๆเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจ ซี เอฟ ตั้งไว้บ้างได้นะเดี๋ยวแล้งกับนี่เพจก็ได้เราขึ้นไว้ให้บนหน้าจอแล้วถัก
อืม
ได้ค่ะ
ไปบนเพจของทางเมรี่รันจวนไปพลางก็ได้ว่าอีเอากี้กรุ๊ปไอ้ได้ปันผืนนะ
ได้ ได้เลยค่ะ
อืม
นอกเนื้อจากยาดมค่ะเล็กเดียวพี่สาวแรงข้าไว้ทีแถวใหญ่ม้อม
ค่ะ
อืม
ตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นทุ่งข้าวค้าอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะ
เป็นแป้งค่ะแป้งพร้อมใช้
อ๋อ อ๋อนี่เรา
อ๋
เลยค่ะใช่
ทำขายด้วย
อ
ใช่ค่ะใช่อันนี้ก็เป็นกลุ่ม
อ๋อ แพ็กเกจหน้าเซอร์หน้าชายอืมอ๋อมีแบบนี้ด้วย
เป็นพันธุ์พืชคะถ้าเกิดใครแต่ซื้อไปเนี่ยต้องเอาไปทำอะไรพานกลับมาวิธีขั้นตอนพันธุ์พืชบางคะหรือว่าแกะถุงแล้วจ่ายได้เลย
อ๋อ มันอยู่ในส่วนผสมของขนมหรือว่าอาหารนะคะเหมือนที่พี่สาวบอกตอนแรกว่าถ้าว่าน้องมันจะแบบว่าจะทำอาหารชนิดไหนเช่นเอ่อจะทำราดหน้า
อืม
อืม
เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำราดหน้าเราก็เอาแป้งไปลายน้ำใช่ค่ะใช่ค่ะพี่สาวอาจจะไม่ได้ถนัดอาหารมากแต่แนะนำได้อย่างเช่นแต่ว่าใช้ในข้องทอดเพราะว่าแป้ง
ต้องทำมันคือก็ใช่เหมือนปกติเลย ค่ะ อืม
ค่ะ
นี้มันช่วยแป้งมันทอดกรอบได้ด้วยนะคะ
อ๋
ค่ะอ๋อ
อ่าชุบเนื้อสัตว์ทอดกรอบได้หรือว่าที่คนเกาะนะคะร้านจะย้อยเขาก็จะทอดด้วยกล้วยทอดกล้วยทอด
อ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำนมคลองแคลงทำหัวลอยค่ะทำน้ำซอสอะไรได้เลยทำไส้ก้องซาลาเปาค่ะมันจะให้ความ
ค่ะ อืม
เหนียวนุ่มแล้วก็ กินเขาเรียกว่ากินร้อยมากขึ้นนะคะเพราะมันมาจากพืชโดยธรรมชาติจริงๆเลยอะค่ะ
ว้าว ไม่ใช่แป้ง
ค่ะ
ใช่
สร้างกรอบ
แต่
อืม
เป็นแป้งที่มาจากธรรมชาติ
ขายดีก็คือเอาไปทำนมนมบาบิน
อืมอืม
ไหมคะนมบาบินในตลาดนี่แหละค่ะขาย
ค่ะ
น่ากิน
ดีมากเลยค่ะมันจะเหนียวนุ่มแล้วก็พอเย็นแล้วมันก็จะรู้สึกว่ากรอบแล้วก็กินร้อยค่ะ
ค่ะ อืม
เนี่ยอย่างที่เห็นบนหน้าจอนั้นเป็นนุ่มที่มาจากการส้มแป้ง
อืม อ่านี่บ้าบินบ้าบิน
ใช่ค่ะ มันอยู่ในส่วนผสมมากว่านะคะ
ใช่
อืม
น่า
ใช่ค่ะ
อืม
กินมากมันจะทำให้มันกับเพิ่มความเหนียวนุ่ม
ค่ะ
ให้กับของที่เราทำอย่างนุ่มด้วยอย่างบาบินด้วย
อืม ใช
ใช
อย่างกล้วยทอด่โจนี่ข้าวนาฝนแล้ว
่
อืม
กล้วยทอดนี่สำคัญเลย
จริง ไม่เข้าอ่ะมัน
เหนื่อยแล้วไหม
<laughs> กินดีจนแตกต่างเลยนะคะใช่
ค่ะค่ะ
เออกินดีกินร้อย
อืม
ค่ะ
ถุงละกี่บาทคะ
อันนี้เป็นทุ่งครึ่งโลร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ
อืมอืม่
ใช จริงๆแป้งราคาถูกกว่าเผื่อนนะคะในตลาดอยู่ตอนนี้แป้งเท้าใหญ่ม่อมในตลาดนั้นอยู่ที่กิโลละประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
อืมอืม
ถึงห้าร้อยหกร้อยก็มีค่ะบาง
ค่
อืม
เจ้า
แล้วแต่ปริมาณ
ะ
ใช่ค่ะ
ที่เราต้องการก็
อืม
ใช่
สั่งได้บอก
ค่ะ
ใช่
ได้นี่
ค่ะค่ะ
ทำได้หลายแบบนะอย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจอทำเป็นนุ่มหวานออกมาเป็นเป็นส่วนผสมก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
คืออันไหนที่จำเป็นต้องใช้แป้งบางคนอาจจะใช้แป้งสังเคราะห์หรือว่าแป้งที่มันอาจจะไม่มีประโยชน์แล้วปะเนี่ยลองเอาแป้งของเท้า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ยาม้อมไปลองซุปแร่
ใช
ค่ะ
แล้วจะรู้แล้วจะ
่
อืม
ติดใจ
พี่เจ้าค่ะในการทำทางยาดมทางแป้งนะพะเนี่ยเราทำเป็นมีการแบบอ่าสร้างอาชีพร่วมกลุ่มกันในพื้นที่บ้างไหมหรือว่าเป็นการทำกันในครอบครัวมันมีบ้างคะ
ร่วมกลุ่มเลยค่ะค่ะ
ร่วมกลุ่มเหรอคะ
พันเผือคะ
แต่ละกลุ่ม
อ๋อ
เอ่อจริง
ในชุมชน
จริงชุมชนนะคะ
อ๋อ
จริงๆในชุมชนนั้นเขาก็มีการทำอยู่แล้วแต่ว่าปัจจุบันนั้นก็คือเอ่อเขาอาจจะแบบว่าถูกลืมไปเมื่อเหลืองแปลงเนี่ยเขาทำกินมานานแล้วค่ะเราแค่ไปสนับสนุนหรือฟื้นว่าทำตาเดี๋ยวเราช่วยทำตลาดหรือว่าทำรวมกันช่วยผลักดันช่วยสร้างกำลังใจให้เขาอะค่ะพอเขามีกำลังใจรู้สึกว่าเออมันมีช่องทางเดียวว่าเอามาขายให้เขาได้เขาก็ได้สร้างอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นรายได้เสริมค่ะ
อ๋อ อืมอืม ค่ะ อ๋อค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อืม
อืม
ค่ะเรามีการบริหารจัดการกันในกลุ่มมันผือบางคะแบ่งหน้าที่กันมันผือบาง
ก็แบ่งหน้าที่กัน ปกตินะคะก็คือ
ตามความถนัดของแต่ละคน
ตามความถนัดของแต่ละคนนะคะเอาเน้นความสบายใจเนาะใช่
อืมอืมอืม อ่า
แน่
ค่ะ
ก็คือมาร่วมตัวกันมาช่วยกันท
ก็คือ
ใช
ำ
ใช่
่ค่ะ
อืม
ก็คือมันก็เป็นการทำให้เขามีงานแล้วก็ได้มีรายได้เกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วย
อืม อืม
ย้อนถามไปนิดนึงล่ะค่ะพี่สาว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หลายคนข้องใจว่าทำไมพี่สาวถึงเลือกน้องโซรยาหรือว่าตัวตั้งลุงเนี่ยมาเป็นมาสคอตของการโชว์ผลิตภัณฑ์ของเราฮะ
ค่ะ
เก็เหมือนในตอนบอกตอนแรกว่าคือความโชว์ความเป็นเศร้าตายนะพี่เจ้าก็เป็นเศร้าตายนะ
ค่ะ
อืม
อืม
พอแรงถึงเศร้าตายเราก็ แรงถึงความสวยสนุกสนานนะคะมีเสน่ห์
อืม ค่
อืม
แล้วก็
ะ
ใจกว้างนักเลงนะเออใช่ค่ะแล้วก็ไม่ดูดุดุแต่ว่าใจดี
อืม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 
ก็เลยเป็นตัวเป็นเป็นแบบของ นางเมรีขึ้นมาค่ะ
นางเมรีจริง
แม่สวยหุ่นด
ใช่แล้วก็แดงีโดดเด้งค่ะ
เอ
ๆแดงโดดเต้ง
อ
โดดเด้งใช่สุด
ค่ะใส่แว่นสุดเท่
ใช่หุ่นดีใส่เสื้อสีสดใส
ค่ะ
แล้วก็มีแว่นใส่มาด้วยเก๋ๆเป็น
ใช
ใช
สาวตายแบ่บออร่อแบบสาวตายว่ะ
ใช่ ใช่
โอ๊ยปวดหัว
<laughs> น่ารักมาก
อยากใช่ปกติเราเราอยากอยากให้คนเข้าถึงด้วยเพราะว่าความเป็นหนังตะหนังตะลุงหรือว่าวัฒนธรรม
ค่ะ
ศิลปะเราอะเราอาจจะแบบว่าเออมันแบบเขาถึงอยากเนาะแต่นี่เราทำเป็นแบบลักษณะเป็นตัวการ์ตูนเด็ก
อืม
ค่ะค่ะ
อันนี้ค่ายดีด้วยนะคะนี่
อัน
อ๋ออันนี้ขาย
ทำค่าย
นี้คล้ายด้วย
ด้วย
ใช่ค่ะตัว
โอ้
ทำขายค่ะแต่ว่าครูช้างครูแรกอะค่ะครูภูมิปัญญาที่ซุนซินของจังหวัดพัทลุงอะแกะให้เลยค่ะ
อ๋อ อืม อืม
นี่ส่วนมากจะส่งออกต่างประเทศ
ว้
โอ
ไปโชว์ตามร้าน
าว
้
อาหารค่ะ
โอ
นี่เบอร์มีไล่ซิงค์ส
ใช่
้
แมัทนี่เบอร์ในกลุ่มก็
ราคาสูงไหมคะตัวนั่งลุงเนี่ยค่ะ
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบค่
สองร้อย
อืม
ะ
ห้าสิบ
ใช่ไม่
ไม่แพงนะ
ถูกไม่แพงเพราะว่าว่างเขาอีโจ
แพง
ว่างก็ชาย
มาได้แต่ละลูแล้วก็ลงซี่ได้ขนาดนี้
อันนั้นเป็นนั่งวัวใช่ค่ะ
อืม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 
เป็นงานฝีมือทางเพนทางเพนะอยู่ข้างๆ
ใช
ใช
ถ้าเกิดใคร
่
่
สนใจก็ได้ที่สำคัญเลยคือมันทำให้คนรุ่นหลัง ได้รู้จัก
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะ นำเสนอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอพี่สาวบอกว่ากลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีทางเด็กทางนักศึกษาแล้วก็คนรุ่นใหม่บางคนถ้าเอากันจริงๆเป็นคนใต้ก็จริงแต่แทบจะไม่รู้จักนั่งลุงเลย
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
พอเด็กว่างนี่ไม่ค่อยได้เล่เลยไม่ค่อยได้เห็นแล้วอืม
อืม นั่นแหละก็จะได้ถือว่าเป็นการปลูกฝังเรื่องของศิลปวัฒนธรรมไปให้กับน้องๆในตัวแต่ว่านั่นแหละอุ้ยเห็นเวลาใจหายดัง
ค่ะ
ตกใจ
แวบเลย
อืม
ถือโอกาสนี้เดี๋ยวให้พี่สาวได้ฝากช่องทางค่ะสำหรับคนที่สนใจผลิตภัณฑ์ต่างๆของ
ค่ะ
เมรีรันจวนค่ะเชิญค่ะ
ได้ค่ะถ้าว่า ใครสนใจนะคะหรือว่า อยาก ซื้ออุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนต่างหมดก็ได้ค่ะก็คือติดตามพี่สาวหรือว่าทักข้อความมาทางเพจเมลี่ลันจวนนะคะ
อืม
เบอร์โทรกับศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สาม สอง แปด สอง หกค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วมี
อืมก็ขึ้นหน้าจอแล้ว
ใช่ค่ะ
Facebook TikTok อะไร
อืม
มีมาไล่ช่องทางเลยค่ะ
มั้งไหมคะ
อ่า
อื ม
ค่ะตอนนี้เราก็ขึ้นอยู่บนหน้าจอหน้าทางเพจทางเบอร์โทรนะคะ
จ้า
ค่ะ
ก็ส่วนใครสำหรับใครที่เรียกว่ามีกลุ่มในการทำอาชีพแบบนี้นะคะพี่ส้มโอเราพี่รับขับข้าวยินดีนะคะถ้าสมมติว่าสนใจอยากจะมาให้เราช่วยในการโปรโมทประชาสัมพันธ์สินค้าชุมชนนะคะเรายินดีที่จะเชิญมานั่งพูดคุยกันแบบนี้เหมือนพี่สาวนะคะ
ค่ะ เราเปิดพื้นที่ให้กับทุกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้
มันค่ะเป็นการ
ขอบคุณค่ะ
ช่วยกัน
มาต่อยอด
ประชาสัมพันธ์สินค้าชุมชนที่น่าสนใจให้ได้ให้ได้รู้จักกันและก็เป็นการเพิ่มช่องทางในการ อ่าการตลาดในการขายสินค้าด้วยนะคะ
เพราะ nbt songkhla ของเราก็พร้อมที่จะเปิดต้อนรับนะคะทาง
อืม
กลุ่มวิสาหกิจแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ในการต่อยอดในการสร้างงานแล้วก็สร้างอาชีพแล้วก็สร้างรายได้อย่างเช่นพี่สาวในวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
มันค่ะ อืม ค่ะ มันค่ะ
ค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการแล้วก็มาแชร์แนวคิดไอเดียดีๆกับการทำธุรกิจในยุคนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณค่
อืม ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
เวลาเม็ดแล้วค่ะนี่ก็คือทางมดของพี่รับขับเขาในวันนี้นะคะสมโอน้องด้าพี่สาวพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ